เขาไปตัดต่อเอาเองเป็นการตัดต่อก็ไปฟังได้ของอาจารย์ไปดูดิ
นะ
ท้าเลยตัวตัวบอกเบียร์มาเลยมาเวทีไหนก็ได้ยกเว้นโหนกระแสหรือจะไปลุมพินีมาโหนกระแสมาหรือว่าราชดำเนินเอาเปล่าวะ เออเอามาไปท้าเลยตัดคลิปไป ลงคลิปตอนเนี้ยนักข่าวจ้องเพียบ ตัดคลิปไปเลยเอาท้าตัวตัวเอามาเห็นแล้วบอกเบียร์ท้าทุกเวทีมาเลยตัวตัวตอนเนี้ยแต่โหนกระแสไม่ไปแล้ว ไม่เอา เราตัวต่อตัวด้วยใสๆเอามา เอาเปล่า ไปท้าเลยตัดคลิปไป ลงคลิปตอนเนี้ยนักข่าวจ้องเพียบ ตัดคลิปไปเลย เอาท้าตัวตัวเอามา เบียร์เวทีไหนก็ได้ อืมคนก็ว่าโหนักเลงนู่นนี่นั่น ถ้าเราไม่หนีนะเละคามือเบียร์เนี่ย
เขาไปตัดต่อเอาเอง
จริงเหรอพระอาจารย์
แม้แต่เรื่องของท่านพันตำรวจเรวัตกิ่งแกสอนก็เขาไปตัดแปะอาจารย์ไม่เคยพูดถึงเขาเลยไม่เคยไปอะไรกับเขาเลยเป็นการตัดต่อก็ไปฟังได้ของอาจารย์ไปดูดิพระอาจารย์สันติสันติโลใช่ไหมก็เขียนว่า
เออ ครับ อืม
คนจริงไม่ทำร้ายคนข้างหลัง
อืม
ใช่ไหมคนจริงไม่ทำร้ายในในในวันนั้นหนึ่งไอ้ที่ ไลฟ์สดออกไปประมาณ
ครับ
ชั่วโมงเจ็ดนาทีมั้ง
ครับ
เพิ่งมาเห็นข่าวเมื่อตอนบ่ายๆนี่เอง
อืม แสดงว่าพระอาจารย์ต้องเห็นคลิปนั้นแล้วที่มีการพูดถึงอาจารย์เบียร์
เพิ่งเพิ่งเห็น เพิ่งเห็นบอกเอ้า
ที่มีการพูดถึงอาจารย์เบียร์ เออ
ก็ก็พูดอยู่ทุกวันอยู่แล้วอาจารย์พูดถึงทุกวันอยู่แล้วเบียร์เนี่ย
เออ เออ ครับ
พูดทุกวันอยู่แล้ว
อืม
แล้ววันนั้นก็คุยแล้วพอดีพวก พวก เอฟ ซี เขาอ่ะเขามาแย่มากวนไปโหนกระแสตัวต่อตัวไหมเขาพูดอย่างเงี้ยไปตัวตัวไหมโหนกระแสไหมแล้วก็มีอีกหลายรายการเขาติดต่อมาเอาไหมตัวตัวไหม
ครับ อืม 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 เออ เออ
เอาไหมเก่งเกินนะเก่งอยู่ในตอนเนี้ย
ครับ ครับ
อาจารย์ก็เลยบอกว่าไม่ไม่ไปแล้วโหนกระแสได้ไปรายการไหนไม่ไปไปลุมพินีดีกว่าไป
อืม อ
ราชดำเนินดีกืว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าอย่างพระพินสาวก็ถูกถีบหลังมาแล้ว
ม ครับ
แล้วท่านทนายธรรมราชยังโดนตบต่อหน้ากองปราบเลยอาจารย์ก็เลยบอกโอ๊ยไม่เอาเรากลัว
อืม ตั้งถูกไหมครับพระอาจารย์
กลัวแล้วอย่างเขาขู่อาจารย์มาตลอดไง
ครับ
เอฟ ซี เขาขู่อาจารย์หัววันหนึ่งคนติดตามเยอะแล้วก็ขู่เดี๋ยวจะไปทำร้ายมึงเดี๋ยวจะหลบปืนไปยิงมึงเดี๋ยวจะถล่ม
อืม อืม
สารพัดมึงไปไหนระวังข้างหลังมึงอะไรเงี้ย
ครับ
อาจารย์ก็กลัวดิจะบอกเอาไหมน่ะตัวตัวก็ได้แต่ไปราชดำเนินไปไปลุมพินีจะขอกำลังนักมวยเขาช่วยคุ้มครองไปดูได้
อืม อืม ใช่ ๆ ผมเห็นแล้ว อืม
เออเพราะนั้นอาจารย์ไม่ได้ไปท้าต่อยเป็นพระไปท้าต่อยโยมได้ไง
อืม
ใช่ไหมแต่ท้าดีเบตธรรมะแต่เราไปช่องอื่นเรากลัวถูกทำร้าย
อ๋อมันอย่างงี้นี่เอง
มันคืออย่างอย่าง <laughs> มันอย่างนี้
อ้อ
อาจารย์ไม่ได้ไปท้าเขาต่อยนะเป็นพระแล้วอาจารย์ยุเยอะจะไปต่อยกันไหวเหรอ
ครับ อืม
ก็ท้าดีเบตธรรมะเอาตัวตัวไหมล่ะเพราะ
อา แต่ แต่ไม่ แต่ต้องไม่ใช่รายการไหน
อ่าไม่เอา
ต้อง ต้องไปที่ราชดำเนิน ราชดำเนิน ไม่ก็ลุมพินี
หรือวัดไหนก็ได้จะเป็นกลางเพราะไปเขาไปเขียนในคอมเมนต์อ่ะสามลุมหนึ่งมั่งอเวนเจอร์มั่งพ่ายแพ้ยับเยิน
อืม อืมอืม อืม
อย่างเงี้ยสามลุมหนึ่งลุมเบียร์โอ้โหเราไปดูลุมจริงไหมดูรายการโหนแสลุมจริงไหมล่ะ
อืม
อาจารย์ไม่ได้ไปลุมเนี่ยใช่ไหมก็ดูในการโหนแสได้เราก็ไปเขาแก้แก้ข่าวแล้วคนมันก็เข้ามากวน
อืม
แล้ว เอฟซี
อืม
เข้ามากวนตลอดแล้วก็บอกขู่จะทำร้ายมึงจะฆ่ามึงจะ
อืม อืม
ระวังนั่งเดินหนังหลังมึงอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เราก็บอกว่างั้นไม่เอาเราเราไปไปอ่าลุมพินีหรือไปราชดำเนินดีกว่าเพราะว่ามีนักมวยขอกำลังนักมวยเข้ามาคุ้มครองขอกำลังบัวขาว
ครับ อ๋อ
บัวขาวก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นวีรบุรุษเขายังไงเขาคนตรงใช่ไหมแล้วก็ขอให้เข้ามาช่วยเป็นกำลังหรือนักมวยในค่ายอ่ะให้เขาช่วยคุ้มครองเสร็จแล้วเราออกมา
ครับ ครับ อืม อาจะได้ไม่มีเหตุการณ์ลักษณะเหมือนพระปีนเสา
อ่า
เหมือนพระ
ถูกไอ้ท่านท่านทนายธรรมราชโดนตบหน้ากองปราบ
อา เออ
ฉันก็กลัวเพราะเขาขู่อาจารย์เยอะนี่